สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและเด็กนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูฟ้าอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูฟ้าจะมาสอนให้เด็กๆได้เรียนรู้เลข 1 ถึงเลข 10 เป็นภาษามลายูนะคะ เด็กๆมาเรียนรู้กันเลยค่ะ Satu 1, duo 2, tigo 3, empat 4, limo 5, enam 6, tujuh 7, delapan 8, sembilan 9, 10 10 ก็จบไปแล้วนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้ไปทั้งตัวเลขภาษาไทย ตัวเลขภาษาอังกฤษ และตัวเลขภาษาอาหรับ วันนี้คุณครูก็เลยนำภาษามลายูมาให้เด็กๆได้เรียนรู้เพิ่มเติมกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูฟ้าขอจบคลิปเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ว่าคุณครูจะนำตัวเลขของภาษาอะไรมาให้เด็กๆได้ฝึกท่องกันนะคะ แล้วอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพรักษาความสะอาดนะคะ เด็กๆทุกคน สำหรับวันนี้ครูฟ้าขอจบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย